ปัญญาปารมิตาหัตยสุตัง พระสูตรหัวใจแห่งปัญญาบารมี นะโมสัพพัญญายา ขอนอบน้อมแด่พระปัญญารู้สิ่งทั้งปวง เอวังเมสุตัง ข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา ราชคเหวิหรติคิชกูเตปภเตมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงมหตาจาโพธิสัตตสังเคนะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่บนภูเขาคิชฌกูฏเขตเมืองราชคฤห์พร้อมกับภิกษุสงฆ์และโพธิสัตว์สงฆ์ เตนะโคปนาสมเยนะภควาคัมภีราวสัมโพธังนามาสมาธิงสมาปโน ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเข้าสมาธิชื่อคัมภีราวสัมโพธารู้แจ้งอย่างลึกซึ้ง เตนะจะสมเยนะ อริโยโอโลกิติสโรโพธิสัตโตมหาสโต คัมภีรังปัญญาปารมิตังจริยังจรมานาเอวังโวโลเกติปัญจขันธาตัญจะสภาวสุญญังโวโลเกติ อันหนึ่งครั้งนั้นเองพระอริยะอวโลกิเตสวรโพธิสัตว์มหาสัตว์กำลังบำเพ็ญจริยาขั้นปัญญาบารมีที่ลึกซึ้ง ได้พิจารณาขันธ์ห้าอย่างนี้และพิจารณาสภาวะว่างเปล่าอันเป็นสุญญตา อาทโคอายสมาสาริปุตโตพุทธานุภาเวนะอริยังโอโลกิติสรังโพธิสัตตังเอตังอวโจ ครั้งนั้นแล ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรผู้มีอายุได้กล่าวคำนี้กับพระอริยะอวโลกิเตสวรโพธิสัตว์ว่า โยหิโกจิกุลปุตโตวากุลทีตาวาอายังคัมภีรังปัญญาปารมิตังจริยังจริตุกาโมกทังสิกิตพัง กุลบุตรหรือกุลธิดาคนใดคนหนึ่งที่ต้องการจะบำเพ็ญจริยาขั้นปัญญาปารมิตาที่ลึกซึ้งนี้พึงศึกษาอย่างไร เอวังวุตเต ครั้นเมื่อได้กล่าวแล้วอย่างนี้ อาริโยโอโลกิติสโรโพธิสัตโตมหาสโตอายสมันตังสาริปุตตังเอตังอโวจา พระอริยะอวโลกิเตสวรโพธิสัตว์มหาสัตว์ ได้กล่าวคำนี้กับพระสารีบุตรผู้มีอายุว่า โยหิโกจิกุลปุตโตวากุลทีตาวาอายังคัมภีรังปัญญาปารมิตังจริยังจริตุกาโม เตนะหิทางโวโลเกตัพพังปัญจขันธาตัญจะสภาวสุญญังสมานุปัสสิตุ กุลบุตรหรือกุลธิดาคนใดคนหนึ่งที่ต้องการจะบำเพ็ญจริยาขั้นปัญญาปารมิตาที่ลึกซึ้งนี้ ผู้นั้นต้องพิจารณาดังนี้ ขันธ์ห้าเพื่อให้เห็นสภาวะอันเป็นสุญญตา รูปังสุญญตา รูปคือสุญญตาสุญญตาหิวารูปังสุญญตาก็คือรูปรูปังนะอัญญังรูปไม่ใช่อย่างอื่นกับสุญญตาสุญญตานะอัญญังรูปัง รูปไม่ได้เป็นอย่างอื่นต่างจากสุญญตา ยังรูปังสาสุญญตา รูปอันใดสุญญตาก็อันนั้น ยาสุญญตาตังรูปังสุญญตาอันใดรูปก็อันนั้น เอวังเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณัญจะสุญญตา เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เป็นสุญญตาดังนี้เอวังสาริปุตตาสัพเพธัมมาสุญญตาลักขณา ท่านสารีบุตรธรรมทั้งปวงมีลักษณะเป็นสุญญตา ดังพรรณนามานี้ อนุปปันนาอนิรุทธาอมลาไม่เกิดไม่ดับไม่มีมนทิน วิมลาอนุนาอสัมปุนาปราศจากมนทินไม่พร่องไม่เต็ม ตัสมาติหาสาริปุตตาสุญญตายังนารูปังนาเวทนานาสัญญานาสังขารานาวิญญาณัง นาจักขุนาโสตังนาคานังนาชิวหานากายโยนะมโนนารูปังนาสัทโทนาคันโทนารโสนาโพธัพพังนาธัมโม ท่านสารีบุตรเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ในสุญญตาไม่มีรูปไม่มีเวทนาไม่มีสัญญา ไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณ ไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกายไม่มีใจ ไม่มีรูปไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีสัมผัสทางกายไม่มีอารมณ์สัมผัสทางใจ นาจักขุธาตุนะมโนธาตุนะธัมมธาตุนะมโนวิญญาณธาตุ ไม่มีจักขุธาตุตลอดถึงไม่มีมโนธาตุไม่มีธรรมธาตุไม่มีมโนวิญญาณธาตุ นาวิชชานะอวิชชานะขโยนาชรามรณังนาชรามรณะขโย นาทุกขาสมุทยนิโรธมัคคานญาณังนปตินะอปติ ไม่มีวิชาไม่มีอวิชชา ไม่มีความสิ้นไป ไม่มีชรามรณะไม่มีชรามรณะและความสิ้นไป ไม่มีทุกข์ไม่มีเหตุเกิดของทุกข์ไม่มีความดับทุกข์และทางให้ถึงความดับทุกข์ ไม่มีญาณไม่มีการไปถึงไม่มีการไม่ไปถึง ตัสมาสาริปุตตาอปติยาโพธิสัตโตปัญญาปารมิตานิสิโต วิหารติอจิตตาวรณัง ท่านสารีบุตรเพราะเหตุนั้นพระโพธิสัตว์จึงอาศัยปัญญาบารมีเป็นวิหารธรรมโดยปราศจากเครื่องกั้นจิตคือนิวรณ์ จิตตาวรณะนัตถิตาอนุตรสโตวิปริลาสาติกมานโตนิธิตานิพานัง พระโพธิสัตว์ปราศจากเครื่องกั้นจิตจึงปราศจากความหวาดกลัวเพราะข้ามพ้นวิปลาสได้จึงบรรลุนิพพาน ติวิทาวัฏานาสัพเวพุทธาปัญญาปารมิตานิสิตาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทั้งสามการคืออดีตอนาคตปัจจุบัน ทรงอาศัยปัญญาบารมีจึงได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันไม่มีญาณอื่นยิ่งกว่า ตาสมายาตพังปัญญาปารมิตามหามันโตอนุตตรมันโตอสมะสมะมันโตยถา คะเตคะเตปาระคะเตปาระสังคะเตโพธิสวาหา เพราะเหตุนั้นท่านพึงรู้ไว้เถิดว่าปัญญาบารมีเป็นปัญญาใหญ่เป็นปัญญาไม่มีปัญญาอื่นยิ่งกว่าเป็นปัญญาที่เสมอกับปัญญาที่ไม่มีปัญญาใดเสมอ จงกล่าวคำนี้คะเตคะเตปาระคะเตปาระสังคะเตโพธิสวาหา เอวังสาริปุตตาคัมภีรายังปัญญาปารมิตายังจริยายังสิกขิตพังโพธิสัตเตนะ ท่านสารีบุตรพระโพธิสัตว์พึงฝึกหัด ในจริยาขั้นปัญญาบารมีที่ลึกซึ้ง ดังว่ามานี้ อะทะโคภควาตัสมาสมาธิงอุทายะอริโยโอโลกิติสรัสสาโพธิสัตตัสสะสาธุกรรมอทาสี สาธุสาธุกุลปุตตาเอวเมตังกุลปุตตาเอวเมตังคัมภีรายังปัญญาปารมิตายังจริยังจริตพัง ยะถาตยาวิทิทังอนุโมทยเตตถาคเตอรหเต ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงออกจากสมาธินั้นแล้วได้ประทานสาธุการแก่พระอริยอวโลกิเตสวรโพธิสัตว์ว่า สาธุสาธุกุลบุตรข้อนี้เป็นอย่างนี้แลกุลบุตรข้อนี้เป็นอย่างนี้เธอพึงประพฤติในจริยาขั้นปัญญาบารมีที่ลึกซึ้ง เหมือนอย่างที่เธอเห็น พระตถาคตอรหันต์เจ้าย่อมทรงอนุโมทนา อิทังอโวจาภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระดำรัสดังว่ามานี้ อาตามโนอายสมาสาริปุตโตอริโยโอโลกิติสโรจาโพธิสัตโตสาจะสภาวะปริสาเทวามนุสาสุรคันธภา จาโลโกภควโตภาสิตัง อภินันทุนติ พระสารีบุตรผู้มีอายุและพระอริยอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์มหาสัตว์ ต่างมีใจเบิกบานที่ประชุมทั้งหมดนั้นบรรดามีเทวดามนุษย์อสูรคนธรรพ์และชาวโลกทั้งหลายต่างชื่นชมพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้แล อิติปัญญาปารมิตาหัตถยสุตังสมาติทัง พระสูตรหัวใจว่าด้วยปัญญาบารมีจบลงด้วยประการฉะนี้